สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับกระเบื้องพื้นนะฮะ เพราะกระเบื้องพื้นเนี่ย ผมได้แนะนำเพื่อนๆนะฮะ ก็จะใช้พวกนี้ปูผมบอกว่า พวกนี้มันเป็นแกรนิตเทียม คือใช้เคลือบผิวขึ้นมา เนี่ยฮะรอยเคลือบของผิวเนี่ยนะฮะ คือเขาก็ดีครับปรึกษาผมก็ได้ ไปดูให้นะฮะเนี่ยมันรอยเคลือบเนี่ยมันก็จะเป็นการเคลือบอยู่ประมาณเนี้ย นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นลายไม้ ซึ่งเขาบอกว่าสวย นะฮะก็จะปูผมบอกว่าก็เป็นการเคลือบเหมือนกันเคลือบผิวเนี่ย ทีนี้เราจะปูลงรถนะฮะปูทางเดินรอบนอกของบ้านนะฮะ ผมก็เลยแนะนำเขาบอกว่าอันนี้ไม่เหมาะสมหรอก เพราะว่ามันลื่นและอีกอย่างเราใช้ไปนานๆเนี่ย ผิวอันนี้มันก็จะซีดลงไป นะล้างขัดถูอะไรก็แล้วแต่ผมเลยแนะนำให้ใช้เป็นพวก แกรนิต นะแกรนิตรุ่นนี้ทำจาก ในไทยเราเนี่ยครับ ทำจากสระบุรี ซึ่งผมไปปู บ้านที่เรารับงานไว้นะฮะผมก็มีตัวอย่างเหลือมานี่16 นิ้ว 16 นิ้วนะฮะ แผ่นละ10ความกว้าง16 นิ้วนะ เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันหมด นะฮะ การหล่อการอะไรเนี่ยเนื้อเดียวกันหมด ผิวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาจะหล่อมาทั้งอันเลยแล้วก็ผิวก็จะเป็นคลื่นขรุขระ นะฮะอย่างเรียบก็มี นะมีให้ดู อยู่หลายหลักลักษณะเหมือนกันอันนี้จะเป็น คล้ายๆลายหินธรรมชาติหน่อยเรียบเลยก็มี อันนี้เหมาะกับปูลงรถ ทางเดินรอบนอกของบ้าน โอกาสลื่นนี่จะไม่มีเลยครับ นะฮะ แต่อันนี้จะมีจุดอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาแกร่งมากอะเวลาการตัดอะไรพวกนี้ ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือพอสมควร นะฮะ ตัดให้ได้ขนาดนะฮะ แล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้ดีมากครับ เวลาเราล้างทำความสะอาดหรือว่าใช้อะไรมันก็เป็นลักษณะนี้ ตลอดไปเลยครับ แต่ลักษณะนี้อันตรายเวลาลื่นไปเจอ สิ่งที่ลื่นเป็นพวกฟองสบู่หรือ น้ำยาล้างรถหรืออะไรก็แล้วแต่แฟบอะไรเนี่ยนะ สามารถจะเกิดอุบัติเหตุได้เลย หรือไม่เราใส่รองเท้าฟองน้ำนี่ก็ เจอน้ำนี่ก็ลื่นได้ครับ ผมก็เลยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์บางอย่าง มาให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ให้ พอสมควรนะว่าการตัดสินใจปูกระเบื้องพวกนี้ผมเคยไป ไปเห็นงานของเพื่อนๆมาปูกระเบื้องเกือบ 70,000 บาทรอบบ้านด้วยนะ เป็นกระเบื้องที่ ลายสวยมากครับ แต่ผมไปขอดูเนื้อแล้วผมตัดให้ดู ตัดยังไม่เท่าไหร่เลยครับร่อนออกมาเลยเป็นแผ่นเลยเป็นกระพี้เลยฮะ ไอ้ลายที่สวยนี่คือการเคลือบโดยโรงงานที่เขาทำมาถึงไม่เป็นช่างเนี่ยจะไม่ใช่เป็นช่างนี่จะไม่รู้เลยครับ ผมก็แนะนำเขาว่าทำไมคุณซื้ออย่างนี้มาสั่งมาแล้วนะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ก็เท่ากับปูไปแต่เป็นงานที่ไม่ถาวร เจ้าของก็บอกว่าลุงนี้ปรึกษาผมซะก็ดีที่เขาซื้อบอกว่าเห็นมันสวย ญาติญาติไปเห็นว่าสวยก็สั่งมาเลย ฉะนั้นกระเบื้องพื้นเนี่ยควรจะเป็นกระเบื้องลักษณะนี้ครับ อาจจะไม่ฉูดฉาดแต่ประโยชน์มันมากครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ